สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับน้องแคะ จากตลาดอะไรครับเนี่ยนะครับ ก็ จะพาพี่ๆมาเดินเล่นนะครับ แล้วก็พาพี่ๆทุกคนไปแลก XRB ในเกมนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปนะพี่ๆ นะครับ คลิปนี้ก็ถือว่า จะลงไว้นะครับ เพื่อพี่ๆจะได้มาดูว่า ไปแลกเหรียญ XRB ไปทางไหนนะฮะ นี่นะฮะ เนื่องจากผมก็หลงๆอยู่หลายวันนะฮะ 2-3 วันนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมก็ จะทำคลิปเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะให้พี่ๆทุกคนนะครับ สามารถเดินไปแลก XRB ได้รวดเร็วนะฮะ ชิบเชฟ เร็วหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ๆ ดูดิ น้องเดินช้ามากเลย มาฝั่งนี้นะพี่ๆ มาฝั่งนี้ นี่นะฮะ เจอตึกอะไรไม่รู้ครับ เดินไปเรื่อยๆนะ ตรงไปนะ อันนี้เขาเรียกอะไร แครอทนะฮะ วงเวียนแครอทนะฮะ แล้วก่อน ถ้าไปวงเวียนแครอทมันจะเจอไหมเนี่ย เฮ้ย ชึบ ไปอยู่ มันอยู่ใกล้ๆวงเวียนแครอทนะฮะ พี่ๆ นี่นะ พี่ๆนะ นี่นะ ไปฝั่งนี้นะครับ เจอวงเวียนแครอทปุ๊บ เลี้ยวซ้าย หรือเปล่านะ ใช่ใช่ครับพี่ๆ ใช่ ชึบ นี่นะฮะ นะครับ by XRB นะ แล้วกด E เลยนะ ปึ๊บ เนี่ย ตอนนี้ผม มีอยู่ โอ้โห เหลือ 400 เอง เหลือ 400 ครับนะ ตอนแรกมี 1,000 นะครับ เป็นสุลต่านนะ แลกเท่าไหร่ก็ได้ครับ แลกสัก 50 ครับพอนะฮะ สมมติเราใส่ไป 100 ครับ ปึ๊บ โอ้ 122 นะ 100 ครับนะฮะ บายเลย ชับ confirm ชับ นี่ นะฮะ กว่าผมจะหาเจอนะพี่ๆ ก็หลงอยู่หลายวันเหมือนกันนะพี่ๆ <laughs> นะครับ วันนี้ผมไม่หลงแล้ว ตอนนี้ผมไม่หลงแล้วนะครับ ไม่หลงแล้ว เราจะไปซื้อ เขาเรียกซื้อเมล็ดส้ม เมล็ดแตงโมนะ อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าไปทางไหนนะ จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าไปทางไหน เดี๋ยวผมเดินเล่นก่อนพี่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันอยู่ทางไหน เขาบอกว่าให้ไปทางไหนอะ จำไม่ได้แล้วพี่ๆ S ป่ะ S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  หรือเปล่านะ โอ้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย หรือไปทาง E น่าจะไปทาง E นะ เนี่ยทาง E ทางนี้ทางนี้ แต่น้องเดินช้าหน่อยนะพี่ๆน่าจะไปทาง E แหละนะฮะ เนี่ยพี่ๆก็ดูฝั่งมุมขวาบนนะฮะ ใช่ไหมใช่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะหลงอีกแล้วนะ หรือไปทาง N พาพี่ๆหลงอีกแล้วนะฮะพอพามาแลก XRB ปุ๊บ พาหลงเลยทีนี้ น่าจะไปทาง N นะ แล้วเดินช้าด้วยดิน้องอ่ะ อ๋อนะผมต้องเปิดแบบดูก่อน นี่มันจะอยู่ทางนี้นะพี่ๆนี่อยู่ตรงนี้โอ้โหเดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาไป แลกเมล็ดก่อน ใช่ไหม ผมเดินถูกไหม น่าจะถูกนะ ถูกแล้วพี่ๆ ถูกแล้วถูกแล้วพี่ๆ คลิปอาจจะยาวไปหน่อยนะพี่ๆก็ จะพาไปซื้อ XRB เรียบร้อยแล้วแล้วผมจะพาไป ซื้อเมล็ดนะครับ ซื้อเมล็ดเพื่อฟาร์มนะฮะ ฮึบ ไปทาง E นะไปทาง E พี่ๆทาง E ใช่ไหมเนี่ยทาง E มาฝั่งนี้เนี่ย อ้าวใช่ไหม ทำไมไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวผม ต้องเปิดดูแมปบ่อยๆนะ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่นะฮะใช่ใช่ ใช่ฮะใช่ เดินตามผมมาไม่มีหลงนะฮะ ไป น้องเดินช้านะฮะก็ต้องกด spacebar แล้วก็กดตัว shift นะฮะ กดพร้อมกันนะฮะ ตรงไปเลยนะฮะพี่ๆ ช่วยเราได้นะพี่ๆ สไลด์ยิ่งสไลด์ยิ่งเร็วนะ ฮึบ แต่ถ้าเดินไปเรื่อยๆช้ามาก เดินตามผมไม่มีหลงนะฮะ ฮึบ อันนี้ beta test นะพี่ๆ beta test อยู่นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางว่า อะไรอยู่ตรงไหนนะฮะ ฮึบ ดูก่อนดู map ก่อนอุ้ยใกล้จะถึงละใกล้จะถึงละ แต่เนาะแต่ก็โอ้โหมาอยู่ในป่าเห็นไหมเขียวเขียวเขียวๆนู่น เขียวเขียวนะ ซื้อเมล็ดไปปลูกนะฮะ นี่นะ นี่มาตรงนี้เลยนะตรงนี้ฟาร์มนะ ที่ดินนะ สามารถมาซื้อได้นะ อันนี้มาถึงเนี่ยฟาร์มเนี่ย ฟาร์มกด E นะกด E ปุ๊บ ปุ๊บ ชึบ ซื้อเมล็ดอะไรดี เอาเมล็ด ส้มก่อนนะฮะ Seed shop เข้าไปเลยนะ กดยังไงครับเนี่ย buy กดแอปเปิล กดแครอท buy ใส่อันนี้นะ 1,000 โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ 100 อ๋อมันต้องกดจำนวน XRB นะสัก200 XRB ก่อนนะฮะ ได้ไหมเนี่ย หรือไม่ได้ ต้องมาซื้อต้องกดที่ก่อน บาย ทำไมมันซื้อไม่ได้ Seed Shop อ่ะพี่ๆก็ประมาณนี้นะพี่ๆ <laughs> แค่พามาหาก่อนนะฮะมาหาตัวฟาร์มนะที่ซื้อเมล็ดแล้วก็ไปหาซื้อตัว XRB นะฮะพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะวันนี้ก็ ขอลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ